สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ เนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยมันเป็นเครื่อง scrap scrap คืออะไร scrap คือไม่ใช่ขยะนะครับ แต่เพียงแต่ว่า มันเป็นของดีแต่มันไม่ครบ อย่างยกตัวอย่างตัวเนี้ย เนี่ย นี่โรบินดีนะ ถังเนี่ยรู้สึกว่าแบ่งให้ พี่โดมไปใช้ <laughs> เสื้อแกะให้ลูกค้า นะครับ พวกนี้ดีหมดเลยเห็นไหม เนี่ยนี่คือเครื่อง scrap นะเดี๋ยววันหนึ่งเราจะเอาออกมาขายนะครับ400-500ก็ขายไปเดี๋ยวเก็บใส่กล่อง เครื่องแบบนี้พอมีนะฮะ ในกล่องก็มีอีกเยอะเลย นะครับนี่อิเซกิอย่างเงี้ย มันก็ เนี่ยมารูอย่างเงี้ย
สวย
ตัวนี้สวย ตัวนี้รู้สึกคอยไม่มีอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวขายถูกๆไป400-500เดี๋ยวขอรื้อก่อน นะครับ เดี๋ยวเอามาเก็บไว้ในห้อง แล้วก็ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะปกติไม่ค่อยได้ถ่ายข้างในนะ ห้องเก็บของน้อยๆเนี่ยพวกนี้ก็สแคปหมดเลย นะครับ เฮ้ย อ๋อนี่ไม่ดี นี่น่าจะซีน็อก เดี๋ยวนะ มันมืดเนาะ เปิดแฟลชดูก่อน ลืมดูนี่ซีน็อก นี่ก็น่าจะ ถังซีน็อกอ่ะ นี่ ไอตัวนี้คาบู2 pot เห็นไหมใครไม่รู้ถามผมนะ คาบู2 pot มีไหมครับมีนะครับแต่มันไม่ได้รื้อ นะครับบางทีมันยังไม่มีเวลามารื้อนะครับเนี่ยสวยๆเลย ตัวนี้รู้สึกว่าลูกเป็นรอยพอลูกเป็นรอยปุ๊บ ทิ้งเลย คอยเคยดีหมดอะ แต่บางเนี่ย เสื้อก็ไม่ดี เอามาทิ้งไว้ ครอบบาร์ตัวเล็ก ใครถามหาก็ไม่รู้ บางทีมีนะครับแต่เพียงแต่ว่าทีเอามาไว้ตรงนี้ทียกนี้ใส่ไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ขออนุญาตนะคลิปนี้อาจจะยาวๆมั่วๆหน่อย อันนี้ก็หาง เก็บไว้บริการ เนี่ยถังเก่าๆ มันไม่ได้รื้อ บางท่านถามว่าอันนั้นมีไหมอันนี้มีไหมเนี่ย มันมีนะครับแต่ว่า เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวขอจัดระเบียบสักวันก่อน นะมันเยอะ คือวันเนี้ยถ้าเราไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับพี่ดูคาบูเด็กเต็มตะกร้าไปหมดเลยนะครับนี่มือเร่ง อันนี้ฝากองเต็มตะกร้าไปหมดเลย แต่ข้างล่างอีกอะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะรื้อออกมานะครับแล้วก็มาขายแบ่งกันนะครับขายแบ่งถูกๆเลย เนี่ยตัวนี้ก็ scrap นี่เห็นไหม scrap นี่ก็ scrap ไปแล้ว ครับในนี้ก็ scrap ไปหมดแล้ว ก็ มีตัวนี้ตัวขาย แล้วก็อันนี้2สูบยังไม่ได้ทำเอ้ยไม่ใช่2สูบดิ2ถังแยก นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน ผมขอเวลาหน่อย แล้วเดี๋ยวผมคัดให้พี่ๆนะครับยังมีของดีๆที่ใช้ได้เยอะเลย ถังพวกนี้มันก็ไม่เชิงว่ามันจะเสียนะ อย่างเงี้ยดี แต่มันเก่านะ เนี่ย สีน็อก มันดีหมดนะครับ แต่ว่า รอผมนิดนึงนะครับ พี่ๆหลายท่านถามว่าอันนั้นมีไหมนี่มีไหมบางทีผมบอกไม่มีคือเราไม่มีเวลาจริงๆครับพี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดออกมาให้นี่เฉพาะสวิตช์เนี่ยพวกนี้เยอะมากเลย นะครับเพราะตอนนี้ถ้าเราไม่ทำ ปีหนึ่งสิ้นปีนี้ก็เต็มอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะคัดออกมาขายถูกๆให้นะ มีเยอะแยะนะครับ ชุดส่งชุดสีเห็นไหมครับชุดสีมารูดีๆทั้งนั้นเลย กองที่เป็นกระตักเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับพี่นะสวัสดีครับ